สวัสดีครับ วันนี้โค้ยหนึ่งแปดศูนย์ เรามาแก้ระบบกรอง Office ลูกค้าอยู่อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โอเค เดี๋ยวเราไปดูบ่อปลากัน เป็นบ่อไซส์เล็กๆนะครับ หน้า Office แต่ดูแล้วระบบกรอง น่าจะมีปัญหา เดี๋ยววันนี้เราต้องย้ายปลาออก ไปอยู่บ่อผ้าใบก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำการ ทำสะดือกับ skimmer ให้กับลูกค้าใหม่ เพราะบ่อนี้ไม่มีเลย โอเค เดี๋ยวขยับรถก่อน เพราะว่าลูกค้าบอกว่าให้ตั้งบ่อผ้าใบได้จุดเดียว คือที่จอดรถของพนักงานล็อกนี้เท่านั้น ไปไหนล่ะ เอาไปไหนล่ะ เนี่ยคดีลักหมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เราสูบน้ำเข้าไปบ่อผ้าใบแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวย้ายขึ้นมาอยู่คอนโดชั่วคราวก่อนนะ เดี๋ยวแก้ไขบ้านให้ใหม่ก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาปล่อยลงคืน อ่ะเดี๋ยวเราทยอยกลับปลานะครับ ไปลงบ่อผ้าใบก่อน โอเค มาอยู่นี่ก่อนนะ ชั่วคราว อ๋อเดี๋ยวล้างวัสดุกรองของเก่าก่อน มันเก็บไปใช้ต่อได้ ดูเมืองนอกเหมือนหลอกตานะเนี่ย ลึกงั้น ขัดไปนั่นน่ะ เออตรงนั้นน่ะตะไคร่เยอะ ให้โดนตะไคร่หน่อยดิ เหินก็เลยล่ะนะ เออ ฉีดให้มันโดนโดน
ไปหลังอายานะพี่เล็ก
หลังนี่ดิ
เออ เออ
เดี๋ยวเริ่มแรกเราทำ skimmer ก่อนเจาะ skimmer ให้ลูกค้า เดี๋ยวเราล้างในกรองก่อน อันนี้บ่อเลี้ยงสะอาดแล้ว หักนี่วะเนี่ย เช็คดูก่อนว่ารูตรงกลางนะมันมันพ่นไปไหน
โอ้มานี่ไง นั่นน่ะขี้เต็มท่อเลย
โอเค
เหยียบอีกเรื่อย
ทะลุมานี่หน้าปั๊มเลยอ่ะ จะได้ไล่ของเสียด้วย
ๆอืม
บ่อนี้เป็นสะดือสามนิ้วนะฮะน้ำท่วมข้ามมา แต่ลอดล่างนี่ ท่อสี่นิ้วรูเดียวเอง เดี๋ยวต้องระเบิดเพิ่ม เจาะรูขยายเพิ่มเดี๋ยวน้ำไม่ทัน นั่งคุ้นคิด บ่อใหญ่ไม่เคยกลัวกลัวบ่อเล็กเนี่ย แล้วลงไปเจาะยังไงเนี่ย ห้อยหัวเลย ความสามารถมีเดี๋ยวจับขาไว้ให้คนละขา
เลื่อนอะไรจะเอา
เชื่อผม ทำได้อยู่แล้ว เอาลงไปอ่ะเนี่ยเนี่ยเออ
เออพอดีเลยเออ
พอดีเลยนั่นแหละเออ
มาได้อย่างงี้เนี่ย
เออ เจาะไงล่ะ ต้องทำได้
เอาหัวไหนอ่ะ
หัว เป็นไงมั่ง นี่ไม่พูดไม่จาอะไรบ้างเลยวะ อ่าในใส่หน้าจาน skimmer ให้ลูกค้าแล้ว เปิดรูสะดือให้กว้างหน่อยของเดิม เดี๋ยวอุดสะดือไม่ได้ตอนล้าง ดูแล้วเหมือนงานบ่อเล็กนิดเดียวนะครับแต่แก้ทุกอย่างเลยหลายจุดมากตั้งแต่ท่อลมสะดือ skimmer ระบบปั๊มน้ำ รักกันมากเราลงไปอยู่ด้วยกันนะ เดี๋ยวเราแปลงท่อน้ำดีของเขาที่เขาเจาะไว้กลางบ่อนั่นน่ะ เดินเลาะเรียบมาแล้วมาโผล่ทำเป็นตัวพ่นน้ำ ฝั่งตรงข้ามกับบ่อกอง ออกซิเจนบาร์ใส่เรียบร้อย เดินเก็บงาน นี่ก็นั่งฉาบไม่พูดไม่จาเลย นี่ถ้ามันแคบมากแล้วผมแนะนำนะทุบผนังออก ให้ให้กว้างแล้วเดี๋ยวค่อยมาก่อให้เขาใหม่ เออเอาป่ะมีคนทุบให้แล้วพี่ก็มาก่อให้เขาใหม่จะได้ทำงานง่ายๆไง
ทุบทุบทุบออกก่อนง่ายกว่านะ
เออ
แต่ไอ้ตอนก่อนนี่ไม่รู้
หืม
เหมือนข้างหน้า เออเปิดปากแผลให้มันกว้างไง ไม่ได้ทำงานสะดวก
โอเคเสร็จแล้ว เรียบร้อยอีกหนึ่งบ่อกับงานแก้ระบบกรอง ไล่ไปเลยตั้งแต่ท่อลม ท่อปล่อยน้ำดี modify ให้ใหม่ สะดือ skimmer ช่องแรกช่องที่สองช่องสุดท้ายปั๊มน้ำ โอเคหลังจากเราทำเสร็จแล้ววันนี้วันนี้เรามาส่งมอบงานรีโนเวทบ่อปลาเก่าให้มีระบบกรอง ที่ถูกต้อง ตอนนี้ระบบน้ำก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วอ่า น้ำก็จะใสผิดกับตอนแรกที่เรามาเห็นปลาในบ่อนี้กัน skimmer ดูผิวหน้าน้ำ โอเคจบไปอีกบ่อหนึ่ง พาน้องๆกลับมาอยู่บ้านหลังใหม่ ที่รีโนเวทเสร็จแล้ว วันนี้โค้ยหนึ่งแปดศูนย์ขอลาไปก่อนพบกับ อี พี หน้าต่อไปสวัสดีครับ